พบโลก
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันนี้วันพฤหัสบดีที่สามกรกฎาคมสองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ดครับเราจะเริ่มต้นกันที่ที่ยูเครนนะครับเราไม่ได้พูดถึงยูเครนนานทีเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับยูเครนใน ภาวะที่ที่เหมือนว่าจะจะดีนะครับจะดีแล้วก็มีการ มองยูเครน อย่างเป็นมิตรมากขึ้นนะครับ รัฐมนตรีต่างประเทศของทั้งรัสเซียและยูเครนในกรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมนีนะครับ ก็เห็นพ้องที่จะจัดการเจรจาสามฝ่ายนะครับจะมีการเจรจาสามฝ่ายที่รวมถึง พวกกบฏนิยมมอสโกในวันเสาร์ที่จะถึงนี้วันที่ห้าเนี่ยนะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้ เพื่อเปิดทางสำหรับข้อตกลงหยุดยิงรอบใหม่ครับแม้ยังคงมีเหตุปะทะกันอย่างไม่ อย่างอย่างเต็มที่นะครับตอนนี้ยังไม่ลดละนะครับยังมีกันอย่าง ต่อเนื่องที่ทางเคียฟอ้างว่าจนถึงตอนนี้ทหารของพวกเขาเสียชีวิตไปแล้ว สองร้อยนายนะครับ คำกล่าวหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ามันเป็นคำสัญญาที่ชัดเจน ต่อข้อตกลงหยุดยิงหลายฝ่ายอันนี้เป็นคำกล่าวของแฟรงค์วอเตอร์สไตน์ไมเออร์นะครับซึ่งเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศเยอรมนี ได้กล่าวขึ้นหลังจากหารือกับ เซอร์เกย์ ลาลอฟอาลาฟอาลอฟนะครับจากรัสเซียเซอร์เกย์ลาฟรอฟของรัสเซียนะครับแล้วก็ พาฟโลคริมครินของยูเครนนะครับแล้วก็โรลองฟาบิวแห่งฝรั่งเศสครับ รัสเซียและยูเครนเนี่ยยังคงกล่าวโทษกันไปมานะครับในตอนนี้กล่าวโทษกันไปมาต่อเหตุการณ์ความรุนแรงที่กัดเซาะข้อตกลงหยุดยิงสิบวันที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาวันที่สามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ เคียฟเองก็เพิ่งประกาศไม่ต่ออายุออกไปอีกรอบหนึ่งนะครับก่อนคืนสู่ปฏิบัติการโจมตีทางการทหาร ต่อฝ่ายกบฏทางตะวันออกของประเทศที่เพิกเฉยต่อ ประกาศหยุดยิงครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญนะครับอย่างไรก็ตามครับนายลาฟรอฟก็กล่าวระหว่างแถลงข่าว ร่วมกับคลินตันและรัฐมนตรีต่างประเทศอีกสองรายว่าพวกเขาเห็นพ้องร่วมกันนะครับ ทำงานเพื่อเห็นพ้องร่วมกันที่จะทำงานเพื่อ ข้อตกลงหยุดยิงระยะยาวและมั่นคงครับเขาก็บอกว่าเราเสนอว่าความสำเร็จนี้จะมีขึ้นได้ต้องผ่านการประชุมโดยเร็วที่สุดของกลุ่มประสานงาน แต่เราก็หวังว่าจะจัดการประชุมได้ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านะครับและก็สามารถเห็นพ้องต้องกันในเงื่อนไขต่างๆของข้อตกลงหยุดยิงซึ่งก็ต้องเป็นที่พอใจของทุกฝ่ายนะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในถ้อยแถลงที่เห็นพ้องโดยรัฐมนตรีต่างประเทศทั้งสี่รายนั้น ระบุต่อว่ากลุ่มประสานงานที่ประกอบด้วยผู้แทนของยูเครน รัสเซียและก็ฝ่ายกบฏนะครับซึ่งมี องค์การว่าด้วยความมั่นคงและความร่วมมือในยุโรปเป็นคนกลาง ก็ควรจะนัดพบกันไม่เกินวันที่ห้ากรกฎาคมกรกฎาคมวันเสาร์เนี่ยนะครับ ด้วยมีเป้าหมายว่าจะต้องบรรลุข้อตกลงหยุดยิงที่ยั่งยืนอย่างไม่มีเงื่อนไข และก็เห็นชอบร่วมกันนะครับแต่ว่าอย่างอย่างไรก็ตามนะครับนายคริมครินก็เน้นว่าต้องมีการปล่อยตัวประกันนะครับแล้วก็เปิดทางให้ยูเครนเข้าควบคุมนะครับเข้าควบคุมตามแนวชายแดนเพื่อหยุดยั้งการลักลอบลำเลียงนักรบและอาวุธชุดใหม่ เข้ามาสนับสนุนฝ่ายกบฏครับ ขณะที่ในเอกสารคำแถลงก็บอกด้วยว่า รัสเซียได้ให้คำมั่นสัญญาว่าจะยอมให้หน่วยพิทักษ์ชายแดนยูเครนนะครับ ข้ามด่วนข้ามด่านตรวจในกูโคโวและก็โดเนสนะครับเพื่อบรรลุ วัตถุประสงค์นั้นนะครับ เขาก็บอกว่าสถานการณ์จะเบาบางลงนะครับ ก็ เมื่อแผนสันติภาพของประธานาธิบดียูเครนได้รับความเคารพโดยสมบูรณ์นะครับอันนี้เป็นคำกล่าวของคริมครินครับ ด้านนางอังเกลาแมร์เคิลนะครับนายกรัฐมนตรีเยอรมนีก็เตือนมอสโกนะครับว่า ไม่นานก่อนหน้านะครับก่อนหน้าการหารือว่า มาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจยังคงอยู่ในทางเลือกนะครับยังคงอยู่ในทางเลือกมาตรการ คว่ำบาตรทางเศรษฐกิจนั้นมันจะมันจะยังอยู่นะครับจนกว่าว่ารัสเซียนั้น จะสนับสนุนความพยายามสร้างสันติภาพในยูเครน หลังจากก่อนหน้านี้นะครับสหภาพยุโรปเคยขู่ที่จะคว่ำบาตรเศรษฐกิจเครมลิน หนักหน่วงยิ่งขึ้นครับจนกว่าจะมีการหยุดถือหางพวกแบ่งแยกดินแดนทางตะวันออกของยูเครนแม้ว่ามอสโกปฏิเสธมาโดยตลอดนะครับ อย่างไรก็ตามครับทั้งนี้นะครับ ประธานาธิบดีเปโตรโปโรเชนโกนะครับซึ่งถูกกระแสกดดันภายในประเทศให้ใช้มาตรการแข็งกร้าวกับกลุ่มกบฏในยูเครนตะวันออกก็ปฏิเสธ นะครับเป็นการปฏิเสธที่จะขยายข้อตกลงหยุดยิงที่สิ้นสุดลงเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับแล้วก็สั่งให้รัฐบาลใช้กำลังตอบโต้ เป็นการตอบโต้ผู้ก่อการร้ายกองโจรและก็โจรปล้นสะดมนะครับการตัดสินใจดังกล่าวนั้นมีขึ้นภายหลังการหารือทางโทรศัพท์กับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินของรัสเซียนะครับ นายกรัฐมนตรีอังเกลาแมร์เคิลของเยอรมนีและประธานาธิบดีฟรังซัวออรองจากฝรั่งเศสครับโดยในส่วนของปูตินนั้นได้ออกมาแถลงนะครับได้ออกมาแถลงโจมตีโปโรเชนโกทันทีว่า ออกนอกเส้นทางสันติภาพครับอันนั้นก็เป็นเป็นเป็นส่วนของปูตินนะครับให้ออกมาแถลงโจมตีโปโรเชนโกทันทีว่าออกนอกเส้นทางสันติภาพครับซึ่งมันก็ตรงข้ามกับวอชิงตันนะครับที่ออกมาสนับสนุน การตัดสินใจของโปโรเชนโกนะครับโดยเจนซากีนะครับ เจนซากีเนี่ยเป็นโฆษกกระทรวงการต่างประเทศนะครับได้แถลงเมื่อวันอังคารว่า ยูเครนมีสิทธิ์ป้องกันตัวนะครับ ยูเครนมีสิทธิ์ป้องกันตัวเองเนื่องจากตลอดระยะเวลาในการหยุดยิงเคียฟปฏิบัติตามข้อตกลงเพียงฝ่ายเดียวนะครับขณะที่กลุ่มแบ่งแยกดินแดนจำนวนมากยังคงก่อความรุนแรงอย่างต่อเนื่องนะครับอันนี้เป็นนัยยะสำคัญทีเดียวสำหรับยูเครนซึ่งก็ พยายามจะมีการเจรจาสามฝ่ายแหละครับก็เป็นเรื่องหนึ่งที่ อาจจะต้องมองกันนะครับมันยังไม่มันมีไม่มีข้อยุติอย่างชัดเจนระหว่างยูเครนรัสเซียนะครับแล้วก็ส่วนอื่นๆของ อี ยู ที่เข้าไปเกี่ยวข้องเยอรมนีก็จะพูดถึงประเด็นของการคว่ำบาตรซึ่งก็อาจจะมีภาวะอะไรต่างๆที่ทำให้เราต้องมานั่งมอง เรื่องราวเหล่านี้อย่างต่อไปเพราะว่ามันก็จะเป็นปมที่ ยังไม่สามารถที่จะ ยับยั้งกันได้ในต่อในปัจจุบันนี้หรือยัง ไม่สามารถสร้างสันติกันได้นะครับกลุ่มกบฏก็ไม่ค่อยฟัง ข้อตกลงดังกล่าวก็ยังดำเนินการอะไรต่างๆไปอีกหลายส่วนทีเดียวนะครับในภาวะ ปัจจุบันนี้ครับมาที่ฝรั่งเศสครับคงจะพอได้ทราบเรื่องของนิโคลัส ซาโกซีนะครับ นิโคลัส ซาโกซีซึ่งเป็นอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสนะครับ ก็ก็ได้ มี อะไรล่ะครับมีข้อหาว่าทำการทุจริตนะครับเราจะต้องถูกลงโทษในช่วงที่ เคยดำรงตำแหน่งนะครับของผู้นำของ ของฝรั่งเศสนะครับอันนี้ก็คือนิโคลัส ซาโกซีนี่คืออดีตประธานาธิบดีของของฝรั่งเศสนะครับ เมื่อวานนี้นะครับเขาก็ได้ออกมาตอบโต้เป็นครั้งแรกนะครับหลังถูกตั้งข้อหาคอร์รัปชัน และก็ใช้อำนาจโดยไม่ชอบโดยไม่ชอบธรรมนะครับด้วยการใช้อิทธิพลในฐานะผู้นำประเทศ ให้ได้มาซึ่งรายละเอียดการไต่สวนคดีรับเงินหาเสียงเลือกตั้งนะครับเป็นการรับเงินหาเสียงเลือกตั้งโดยไม่ชอบเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับเจ็ดปีที่แล้ว มันก็เป็นประเด็นที่เขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับหรือว่าถ้าพูดกันในภาษาชาวบ้านก็คือซัดระบบยุติธรรม ว่าถูกนำมาใช้ในทางประโยชน์ทางด้านการเมืองนะครับ ซาร์โกซีได้ระบุว่าผมไม่เคยกระทำการใดๆที่ขัดแย้งกับคุณค่าของสาธารณรัฐหรือหลักนิติธรรมนะว่าเขาเน้นอย่างนั้นเลยนะครับว่าไม่เคยกระทำการใดๆที่ขัดแย้งกับคุณค่าของสาธารณรัฐหรือหลักนิติธรรม ซาร์โกซีบอกหลังจากที่ถูกตั้งข้อหาเกี่ยวข้องกับการคอร์รัปชันสาม สามกระทงด้วยกันครับซึ่งก็กัดเซาะความฝันของเขาในการกลับมาทวงบัลลังก์ประธานาธิบดี ของฝรั่งเศสในปี สองพันสิบเจ็ด อีกสามปีข้างหน้านะครับเขายังย้ำว่าผมไม่เคยทรยศต่อความไว้วางใจของประชาชนชาวฝรั่งเศส นั่นเป็นบทสัมภาษณ์ของเขานะครับเป็นบทสัมภาษณ์บางส่วน ที่จะมีการออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ แอล ซี ไอ นะครับและสถานี วิทยุยุโรปยุโรปหนึ่งนะครับยุโรปวันในภายหลัง ความเคลื่อนไหวดังกล่าวนะครับนับเป็นการให้สัมภาษณ์กับสื่อโทรทัศน์ครั้งสำคัญหนแรกของซาร์โกซีครับนับตั้งแต่เขาพ่ายแพ้ในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดี สองพันสิบสอง ต่อนายฟรองซัวออรองนะครับระหว่างการให้สัมภาษณ์ซาร์โกซี คร่ำครวญต่อสิ่งที่เขาเรียกว่า มีการแทรกแซงทางการเมืองในคดีนี้นะครับแล้วก็ยังบ่งชี้ว่า ฝ่ายตรงข้ามอย่างพรรคโซเชียลิสต์นะครับพรรครัฐบาลอยู่เบื้องหลังความทุกข์ทรมานทางกฎหมายของเขาเขาใช้คำค่อนข้างน่าคิดทีเดียวนะครับ อยู่เบื้องหลังความทุกข์ทรมานทางกฎหมายของเขาครับ เขาก็ระบุว่าในประเทศของเรานะครับซึ่งเป็นประเทศแห่งสิทธิมนุษยชนและหลักนิติธรรม มีหลายสิ่งที่ถูกจัดฉากขึ้นนะครับนั่นเป็นคำกล่าวของซาร์โกซี พร้อมก็บอกต่อว่าเขารู้สึกช็อกอย่างมากที่ถูกตั้งข้อหาแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นก็เพียง เพียงเพื่อยัดเยียดภาพลักษณ์ คนที่ไม่ซื่อสัตย์ให้แก่เขานะครับและนั่นคือเวลาที่เขาต้องออกมานะครับออกมาชี้แจงผมจำเป็นต้องพูด ผมจำเป็นต้องพูดนั่นเป็นเป็นคำกล่าวอ้างของซาร์โกซีนะครับ ซาร์โกซีตอนนี้อายุห้าสิบเก้าปีครับแล้วก็ถูกตั้งข้อหาทุจริต และใช้อำนาจโดยไม่ชอบหลังจากถูกนำตัวไปสอบปากคำนานถึงสิบห้าชั่วโมงนะครับ เป็นการถูกสอบปากคำตามข้อกล่าวหาว่าพยายามแทรกแซง กระบวนการยุติธรรมในอีกคดีหนึ่งครับโดยหลังจากการสอบปากคำที่สถานีตำรวจแห่งหนึ่งในปารีสเขาก็ถูกนำตัวไปขึ้นศาลในตอนเช้าวันพุธคือเมื่อวานนี้นะครับศาลได้ตอบรับคำร้องของพนักงานสอบสวนนะครับศาลได้ตอบรับคำร้องของพนักงานสอบสวนที่ขอให้อดีตประธานาธิบดีผู้นี้อยู่ภายใต้การสืบสวนนะครับซึ่งภายใต้ระบบ กฎหมายของฝรั่งเศสแล้วมันเทียบเท่ากับการถูกตั้งข้อหา ขณะที่เทอรี่เฮอร์ซอกนะครับซึ่งเป็น ทนายความของซาร์โกซีและผู้พิพากษากิลเบิร์ตอาชิเบิร์ตนะครับซึ่งคนหลังถูกกล่าวหาว่ารับสินบนก็ถูกตั้งข้อหา เป็นตั้งการถูกตั้งข้อหาเดียวกันนะครับ หลังการปรากฏตัวต่อศาลครับซาร์โกซีได้รับอนุญาตให้เดินทางกลับบ้าน ที่กรุงปารีสนะครับซึ่งเขาพักอยู่กับคาร่าบรูคนีนะครับภรรยาซึ่งเป็นอดีต ซูเปอร์โมเดลคนดังและก็ลูกสาวนะครับแต่เขาก็มีสิทธิ์ถูกเรียกไปไต่สวนได้ทุกเมื่อ อันนี้เป็นภาวะของซาร์โกซีในตอนนี้นะครับเขาเป็นอดีตประธานาธิบดีฝรั่งเศสคนแรกนะครับที่ถูกควบคุมตัวในคดีอาญาแต่ไม่ใช่คนแรกที่โดนตั้งข้อหาคอร์รัปชันนะครับก็แสดงว่า ประเทศของ ประเทศของซาร์โกซีคือฝรั่งเศสนี่ก็มีการตั้งข้อหาย้อนหลังให้กับ อดีตผู้นำนั่นเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด นายชักชีรักก็เคยถูกตั้งข้อหารับสินบนนะครับ ชักชีรักอดีตผู้นำก็เคยถูกตั้งข้อหารับสินบนแต่ว่าก็รอดพ้นจากการ ถูกจำคุกนะครับรอดพ้นจากโทษจำคุกจากความปราณีของศาลนะครับแล้วก็สืบเนื่องจากเขามีปัญหาด้านสุขภาพอันนั้นเป็นกรณีของชักชีรักนะครับ ข้อกล่าวหาต่างๆที่มีต่อซาร์โกซีนั้นมีโทษสูงสุดคือจำคุกสิบปีครับแต่เหล่าผู้เชี่ยวชาญทางกฎหมายก็มองดูว่าเหมือนคดีนี้คงไม่มีการลงโทษคุมขังแต่อย่างใดนะครับพนักงานสอบสวนเชื่อว่าซาร์โกซีซาร์โกซีนี่เคยล้วงข้อมูล เอ่อเป็นข้อมูลวงในจากผู้พิพากษาศาลแขวงหนึ่งในสองคนนะครับเพื่อให้ร่วมรู้ถึงความคืบหน้าในการไต่สวนคดีรับเงินหาเสียงเลือกตั้ง ซึ่งเป็นการหาเสียงเลือกตั้งโดยมิชอบเมื่อปี สองพันเจ็ด ซึ่งเป็นซึ่งเป็นมูลเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้เขาต้องประสบ กับบาปเคราะห์ในขณะนี้นะครับและยังได้รับแจ้งเตือนจากบุคคลระดับสูงคนหนึ่ง ในเรื่องที่เขาถูกคณะผู้พิพากษาดักฟังโทรศัพท์เมื่อปีที่แล้วครับที่การดักฟังโทรศัพท์นะครับในกรณีของซาร์โกซีนี้แต่คดีนี้ก็ถูกเปิดเผยขึ้นหลังจากคณะผู้พิพากษาซึ่งดักฟังโทรศัพท์ของซาร์โกซีเนี่ยแหละครับพบว่าอดีตผู้นำรายนี้มีเบอร์โทรศัพท์ลับนะครับมีเบอร์โทรศัพท์ลับซึ่งลงทะเบียนโดยใช้ชื่อแฝงโอ้ตอนนี้การแอบฟังโทรศัพท์เนี่ยมันรู้ความลับอะไรกันไปหมดเลยนะครับ การแอบฟังโทรศัพท์แบบลับๆนี่แหละครับต่อซาร์โกซีเนี่ยนะครับก็ทำให้พบว่า ซาร์โกซีนั้นมีเบอร์โทรศัพท์ลับนะครับซึ่งลงทะเบียนโดยใช้ชื่อแฝงครับ ก็ก็เลยสืบได้ง่ายนะครับเป็นลักษณะแบบนั้นแต่ว่ามันดูไม่ยุติธรรมเท่าไหร่นักนะครับมันมันแทรกแซงเหลือเกินในภาวะนี้ ต้นตอของคดีอื้อฉาวที่มาจากข้อกล่าวหาที่ว่าซาร์โกซีได้รับเงินสนับสนุนมูลค่าห้าสิบล้านยูโรจากพันเอกมูอัมมาร์กัดดาฟีกับมูอัมมาร์กัดดาฟีเนี่ยเรารู้จักกันดีนะครับคืออดีตผู้นำเผด็จการของลิเบีย ได้เงินมาก็เอามาใช้หาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันเจ็ด นะครับและยัง เคยรับซองจดหมายใส่เงินสดจากลิเลียน เบตังกูนะครับลิเลียนเบตังกูเนี่ยเป็นทายาทบริษัทเครื่องสำอาง ลอรีอัล ซึ่งถือว่าเป็นสตรีผู้ร่ำรวยที่สุดในฝรั่งเศสกับลิเลียนเบตังกูนะครับซาร์โกซีชี้ ชี้ว่าเรื่องที่เขารับเงินจากกัดดาฟีนั้นเป็นเรื่องที่น่าขำสิ้นดีนะครับเพราะรัฐบาลฝรั่งเศสในสมัยของเขามีบทบาทสำคัญในการโค่นล้มกัดดาฟีนะครับเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด คือย้อนหลังไปเมื่อสามปีที่แล้วครับ เขาถือว่าพวกเขาเนี่ยนะครับคือรัฐบาลของซาร์โกซีในสมัยนั้นนะครับมีบทบาทสำคัญในการโค่นล้มกัดดาฟี เสียด้วยซ้ำไปนะครับว่าเรื่องอะไรเขาจะไปรับเงินของกัดดาฟีมานะครับส่วนคดีรับเงินจากเบตังกูนะครับหญิงชราวัยเก้าสิบปีแล้วในตอนนี้เจ้าของ ลอรีอัล นะครับก็เป็นเรื่องที่ เลอะเลือนนะครับต้องบอกว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าเบตังกูก็อายุเก้าสิบแล้วนะครับไม่รู้ตัวว่าทำอะไรลงไปบ้างก็ถูกก็ถูกนะครับ จัดการนะครับเคลียร์ไปเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วคือหมายถึงว่าเรื่องนี้ก็ได้ถูกชี้แจงกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นที่เข้าใจกันแล้วทั้งนี้ซาโกซีนะครับตกเป็นผู้ต้องหาในหลายคดีด้วยกันนะครับในตอนนี้นับตั้งแต่นับตั้งแต่พ่ายแพ้ให้กับฟรองซัวออลองจากพรรคโซเชียลิสต์ครับในศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบสอง สองปีที่แล้วพอหมดอำนาจก็ถูกเอาคืนเยอะเลยนะครับ อดีตประธานาธิบดีรายนี้หวังหวังว่าที่จะสามารถคืนสู่สนามการเมืองให้ทัน เป็นการคืนสู่สนามนะครับให้ทันศึกเลือกตั้งผู้นำฝรั่งเศส ในอีกสามปีข้างหน้านะครับปี สองพันสิบเจ็ด แต่แผนการอันสวยหรูของเขานะครับก็อาจจะกลายเป็นเพียงฝันลมๆแล้งๆเท่านั้นแหละครับหลังจากที่เขาถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมอีกเมื่อวานนี้นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นช่วงขาลงของซาโกซีครับแต่เขาก็ยังหวังว่าสิ่งต่างๆที่ถูกกล่าวหานั้นนะครับถูกกล่าวหานั้นก็จะทำให้ อะไรครับสิ่งต่างๆที่ถูกกล่าวหาจะทำให้เขาสามารถฟอกขาวตัวเองได้แหละครับต้องบอกอย่างนั้นนะครับว่าเขาก็มีข้อแก้ตัวในหลายในหลายส่วนที่น่ารับฟังนะครับไม่ได้หมายถึงว่าเขาจะถูกโจมตีอย่างเดียวแล้วก็ เขาก็พยายามจะอ้างถึงประเด็นต่างๆที่ในระหว่างที่ทำงานทั้งหลายนะครับกรณีของกัดดาฟีมารับเงินกัดดาฟีมาเขาก็บอกว่าโอ้ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นคนที่ที่จะเข้าไปปราบกัดดาฟีซะด้วยซ้ำไปเพราะนั้นเหตุผลนี้ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ครับ เรามาที่เอเชียกันบ้างนะครับที่เอเชียของเราครับกระแสความเคลื่อนไหวของประชาชนญี่ปุ่น ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเก้านะครับซึ่งเป็นข้อห้ามไม่ให้ก่อสงครามนั้นถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดียิ่งนะครับ รัฐธรรมนูญมาตราเก้าครับเป็นข้อห้ามไม่ให้ก่อสงครามนะครับของญี่ปุ่น ก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างคึกคักและได้รับการต้อนรับอย่างดียิ่งครับ เพราะคนสนับสนุนโดยยกความจำเป็นของการมีกองทัพเพื่อป้องกันการรุกรานจากจีนอันนั้นเป็นเป็นเป็นข้อสนับสนุนที่ฟังขึ้นนะครับและเป็นเหตุผลที่ฟังขึ้นขณะที่คนต่อต้านนะครับชี้ให้เห็นถึงความเลวร้ายของสงครามโลกครั้งที่สอง ก็ถือเป็นประเด็นที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นกองทัพของญี่ปุ่นในขณะนี้นะครับก็เป็นกองทัพที่ปกป้องและกองทัพที่จะต้องพร้อมรบเนี่ยนะครับ กองทัพที่จะพร้อมรบนี่ก็มีคนไม่เห็นด้วยถึงขนาดเผาตัวเองไปแล้วนะครับนี่ก็เป็นประเด็นสำคัญ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเสียงของฝ่ายฝ่ายหลังนะครับคือ พวกที่ชี้เห็นความเลวร้ายของสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยนะครับ ก็ดังไปไกลกว่าต้องว่าอย่างนั้นเลยนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับมี the Nobel uh, the Nobel, uh, Nobel Peace Prize นะครับ for Article nine of the Japanese Constitution นะครับซึ่งเป็นคณะกรรมการรณรงค์ให้มาตราเก้าแห่งรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นคว้ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพที่จะประกาศในช่วงปลายปีนี้นะครับก็ถือว่าไอ้ไอ้โครงการนี้นะครับมันมัน มันเป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็มีจุดมุ่งหมายที่ไปไกลมากว่าตอนนี้ก็ถูกเสนอเข้าชิงรางวัลโนเบลนะครับว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่มีประโยชน์จนสามารถคว้ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพซึ่งจะประกาศผลในช่วงปลายปีนี้ครับ นางนาอุมินาอุมิทาคาสุนะครับนาอุมิทาคาสุแม่บ้านวัยสามสิบเจ็ดปีจากเมืองซามะจังหวัดคานาซาวะนะครับซึ่งถือว่าเป็นแกนนำของโครงการนี้ระบุถึงจุดเริ่มต้นว่ามันมาจากการพบผู้ลี้ภัยสงครามชาวอัฟกานิสถานระหว่างเรียนปริญญาตรีนะครับที่ประเทศออสเตรเลียแล้วก็ทำให้เห็นความเลวร้ายของสงครามครับอันนี้คือเอ่อเห็นเหยื่อของสงครามนะครับที่มาจาก อัฟกานิสถานก็เป็นมิตรสหายกันระหว่างที่เรียนปริญญาตรีที่ประเทศออสเตรเลียก็ทำให้เห็นถึงความเลวร้ายนะครับความเจ็บปวดของสงคราม แล้วก็ตามมาด้วยความสงสัยว่าจะทำอย่างไรให้ประชาชนหันมาเห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูญมาตรานี้มาตราเก้าเนี่ยนะครับ จะทำอย่างไรให้ประชาชนหันมาเห็นความสำคัญของรัฐธรรมนูญมาตรานี้ก่อนจะได้เจอกับคนที่คิดคล้ายกันนะครับซึ่งก็รวมถึงแม่บ้านและก็ครู ในโรงเรียนอนุบาลในเมืองนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นกลุ่มบุคคลสำคัญก็เลยมีการจัดตั้งคณะกรรมการเมื่อเดือนสิงหาคม ที่ผ่านมาครับจากนั้นก็เริ่มรณรงค์เริ่มรณรงค์ทั้งในโลกออนไลน์นะครับรณรงค์บนถนนจนกระทั่งได้ลายเซ็นผู้สนับสนุนมากกว่า แปดหมื่น รายชื่อนะครับแล้วก็ยื่นเรื่องไปถึงคณะกรรมการโนเบลได้สำเร็จเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็จับตาให้ดีๆนะครับเพราะว่าล่าสุดนั้น The Nobel Peace Prize for Article nine of the Japanese Constitution นะครับเป็นองค์การ รณรงค์ในมาตราเก้าแห่งรัฐธรรมนูญญี่ปุ่นนะครับก็ก็ถูกส่งเสนอชื่อให้ไปรับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพจะได้รางวัลหรือเปล่าก็รอกันปลายปีนี้นะครับตอนนี้ องค์การเหล่านี้นะครับองค์กรลักษณะแบบนี้แหละนะครับมักจะได้รางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับมากกว่าจะเป็นตัวบุคคลนะครับที่ผ่านมานี่ก็มีลักษณะองค์กรแบบนี้ที่ได้รับที่ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนะครับ ไม่ว่ารางวัลโนเบลสาขาสันติภาพนั้นจะตกเป็นของคนกลุ่มนี้หรือไม่นะครับเขาว่ากัน ในเชิงวิเคราะห์นะครับแต่ความพยายามเหล่านี้จะสร้างแรงสั่นสะเทือน จะสร้างแรงสั่นสะเทือนอย่างมากนะครับต่อคนทั้งโลกอย่างน้อยก็สองประการด้วยกันครับสองประการนี้ก็คือว่าจะหันมาปกป้องหลักประกันแห่งสันติภาพนะครับแล้วก็เป็นการแสดงให้เห็นว่าแม้จะเป็นเพียงแม่บ้านแต่หากมุ่งมั่นนะครับแม้จะเป็นเพียงแม่บ้านครับแต่หากมีความมุ่งมั่นก็สามารถเปลี่ยนโลกได้เช่นเดียวกันตอนนี้พลังแม่บ้านของญี่ปุ่นเนี่ยเลยเป็นพลังที่โด่งดังและก็ถูก ถูกพูดถึงกันอย่างมากทีเดียวนะครับว่าเป็นเป็นส่วนที่จะทำให้ อะไรล่ะครับส่วนที่จะทำให้การหันกลับมามอง มิติของกองทัพเนี่ยนะครับของกองทัพญี่ปุ่นเนี่ยว่ามันเป็น ส่วนหนึ่งที่จะต้องมีการทบทวนใหม่ครับว่ากองทัพไม่ได้มีไว้รบนะครับมีไว้ป้องกันตัวเอง แต่ไม่ได้มีไว้ลุกรานหรือมีไว้รบนะครับมันจะทำให้ เกิดภาวะที่มันค่อนข้างเจ็บปวดเหมือนตอนสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งญี่ปุ่นนั้นเจ็บปวดเหลือเกินนะครับกับการที่เข้ารบครับ เราจะปิดท้ายกันเรื่องฟุตบอลโลกสักนิดหนึ่งครับไหนๆก็ต้องพูดถึงฟุตบอลโลกพูดถึงเจ้าภาพแล้วกันนะครับเพราะว่าเจ้าภาพเป็นเต็งหนึ่งแต่ท่าทางนั้นมันไม่น่าจะไปถึงการเป็นแชมเปี้ยนได้นะครับเมื่อต้องตัดเชือกกับ กับโคลัมเบียซึ่งโคลัมเบียนั้นเป็นทีมที่ มีมีอะไรครับมีนักฟุตบอลมีกองหน้าที่ไว้ใจได้โดยเฉพาะ เจมส์โรดริเกซนะครับซึ่งถือว่าเป็นบุคคลที่โด่งดังขึ้นมาทันทีเลยตอนนี้ตอนนี้หลุยส์เฟลิเป้สโคลารีครับผู้จัดการทีมชาติบราซิลก็เปิดการซ้อมนะครับเป็น session พิเศษด้วยการเรียกตัวเรจิน่าบรันเดาครับเรจิน่าบรันเดาเนี่ยเป็นจิตแพทย์คนดังนะครับได้เข้ามาช่วยติมเอ่อมาช่วยติวเข้มลูกลูกทีมนะครับ ครั้งนี้ก็เพื่อจะช่วยลดความเครียดและความกดดันหลังมีรายงานว่านักเตะหลายรายกดดันจนกลั้นน้ำตาไม่อยู่นะครับในเกมที่ต้องดวลจุดโทษกับชิลีในรอบสิบหกทีมสุดท้ายครับ เรจิน่าบรันเดาเนี่ยเป็นนักจิตวิทยาด้านกีฬาของบราซิลนะครับถูกเรียกตัวมาด้วย มาที่แคมป์เป็นแคมป์ซ้อมของ ทีมบราซิลหรือทัพของเซเลเซานะครับเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทั้งนี้ก็เพื่อเปิดการซ้อม session พิเศษใช้จิตวิทยาฟื้นฟูสภาพจิตของนักเตะนะครับหลังเผชิญกับความกดดันมหาศาลจากแฟนๆที่คาดหวังว่าจะต้องคว้าแชมป์โลกในบ้านเกิดนะครับโดยนักเตะหลายคน ทั้งเดวิดลุยส์เดียโกซินวาเดียโกซินวาจะเป็นกัปตันเดวิดลุยส์เราก็รู้จักกันดีนะครับจากเชลซีที่กำลังย้ายไปปารีสแซงต์แชร์แมงในตอนนี้เนย์มาร์ซึ่งเป็นขวัญใจ เป็นความหวังนะครับรวมทั้งคูริโอซีซ่า ซึ่งเป็นประตูจอมเก๋าเลยนะครับถึงกับร้องไห้ดีใจ หลังชนะจุดโทษชิลีนะครับคือไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับบราซิลเนี่ยถึงว่าจะ อาจจะชนะมาในวันนั้นก็ตามแต่ว่าถ้าเทียบกับเวนเอ่อคอสตาริกาเนี่ยที่ยิงเข้าทั้งห้าลูกนิ่งๆกว่าเยอะนะครับ โดยรายงานระบุว่าสโคลารีเรียกตัวบรันเดาให้มาที่แคมป์ซ้อม ทั้งเมื่อวันจันทร์และอังคารเพื่อจัดประชุมกับผู้เล่นทุกคนในทีมครับแต่ก็ไม่ได้เรียกใครมาพูดคุยรายบุคคลนะครับพูดกันรวมๆซึ่งนักจิตวิทยาที่ร่วมงานกับ บิ๊กฟิลหรือสโคลารีมานานกว่า ยี่สิบ ปีก็เผยว่าหลักสูตรจิตวิทยาเป็นหลักสูตรที่ทางบราซิลได้เตรียมแผนไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับและจะเป็นการพยายามพูดคุยกับนักเตะทุกคนให้ได้มากที่สุดเขาก็ระบุว่าการเข้าเยี่ยมแคมป์ซ้อมของนักเตะถือเป็นแผนที่เราวางไว้ตั้งแต่แรกนะครับเราได้เปิดคลาสเล็กๆแต่ก็ไม่สามารถอยู่ได้นานนักนะครับและผมพยายามจะพูดคุยกับนักเตะทุกๆคน ให้มากที่สุดนะครับแต่จากนี้เราก็คงต้องคุยกันผ่านทาง WhatsApp นะครับในโทรศัพท์มือถือหรือทางอีเมลแทนนั่นเป็นคำกล่าวของเรจิน่าบรันดาวครับก็ติดตามดูบราซิลนะครับในคืนวันพรุ่งนี้ในช่วงตีสามนะครับที่จะ อะไรนะครับตกตัดเชือกกันอีกแล้วครับกับกับ โคลัมเบียนะครับก็เป็นรอบแปดทีมซึ่งบราซิลตกรอบในครั้งที่แล้วโดยการแพ้ฮอลแลนด์นะครับครั้งนี้เจอ โคลัมเบียก็คงยากลำบากอีกวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงครับผมสกุล บุณยทัตเป็นผู้ดำเนินรายการทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนโลกล้วนแล้วแต่มีความหมายที่จะต้องพินิจพิเคราะห์ร่วมกันทั้งสิ้นครับวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ
พบโลก